สวัสดีครับ วันนี้เรามีรถยุค 90 มานำเสนอนะครับผม คันนี้เป็น BMW E36 Compact นะครับผม จุดเด่นของคันนี้คือมันเป็นหลังคาถลกนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม รถคันนี้บอดี้เดิมๆสวยนะครับ ไม่มีชนหนักนะครับ ในห้องเครื่องยังเป็นสีเดิมเลยนะครับ จากโรงงานนะครับผม เครื่องเดิมนะครับ ไมล์วิ่งมาแค่ประมาณแสนกลางๆอ่ะ ถือว่าใช้ไม่เยอะนะครับ ดูครับ คันหน้าต่างๆ ยังสวยงามมากนะครับ ยังเก็บสภาพเอาไว้นะฮะ ห้องเครื่องสะอาดเรียบร้อยนะครับ ฝาโช้คฝากระโปรงหน้าดีนะครับ แผ่นกันความร้อนอยู่ครบนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอปิดเลยนะครับโอเคนะครับ มาดูกันนะฮะ รถจัดทรงมายุค 90 เลยนะครับ หล่อๆเลยครับล้อ BBS นะฮะ นี่นะครับ หล่อมากครับคันนี้นะฮะ ดูนะครับ ดูยาวๆไปเลยครับ ทะเบียนมีให้นะครับ แต่ตอนนี้ถอดไปสลับนะครับ เพราะเจ้าของเขาเอาป้ายเขาคืนนะครับ ภาษีเต็มครับคันนี้นะฮะ โอเค มาดูฝาท้ายกันนะครับ นี่ครับ โช้คยังดีทุกอย่างนะครับ ตะเข็บเดิมนะครับ ดูไปตามๆกันนะครับ นี่ครับ ตะเข็บเดิมนะครับ รถไม่เคยชนนะครับ ดูนะฮะ อันนี้เครื่องเสียงมีนะครับ มีซับนะครับ มี power นะฮะ ข้างหลังนะฮะ ตรงนี้อ๋อเป็นชุดเครื่องมือนะครับ ยังมีอยู่ครบเลยนะครับอ๋ออันนี้ผมไม่ได้ดูเลยนะเนี่ย เบาะหลังสามารถพับให้นอนลงไปได้นะครับ กรณีจะใส่ของเยอะๆนะครับผม โอเค เรามาดูตามกันนะครับ นี่นะครับ ตามนี้เลยนะฮะ ขับไปนี่หล่อแน่นอนครับคันนี้นะฮะ เรามาดูกันนะครับ หลังคานะครับ เป็นหลังคาถลกไฟฟ้านะฮะ มาดูภายในกันนะครับ เบาะหลังนะครับ หนังสภาพตามนี้เลยนะครับ ก็มีเก่าบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ทุกอย่างโดยรวมใช้งานได้ดีนะครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้หมดนะฮะ เกียร์ดีเครื่องดีนะครับ ช่วงล่างแน่นๆเลยครับ น้องดีครับกุญแจรถบัสอยู่ไหนครับเร็วๆหน่อยครับ รอลูกชายกุญแจมาให้ก่อนครับผม มา นี่นะครับกุญแจนะครับ มีรีโมทนะฮะ เราก็ใช้การสตาร์ทอย่างนี้ได้เลยนะครับ โอ้เครื่องแน่นมากครับ นิ่งๆเลยนะฮะ แอร์เย็นนะครับ มีตัวปรับตรงนี้ด้วยนะครับ แต่เรื่องเครื่องเสียงผมไม่เก่งครับยังไงเพื่อนๆลองไปเล่นนะครับตัวปรับปิดหลังคาอยู่นี่นะครับ นี่ครับ มาแล้วนะครับไฟฟ้า ชืบ ปิดเปิดง่ายนะครับ นี่ครับ ปิดเปิดง่ายนะครับเป็นหลังคาผ้าถลกนะครับคันนี้นะฮะ โอเคเรามาดูภายในกันนะครับ แอร์แบ็กมีนะครับคอนโซลต่างๆยังสวยอยู่เลยนะครับคันนี้นะฮะ เกียร์ออโต้นะครับมีโหมด3โหมดนะครับมี M E S นะครับผมอันนี้ครับไมล์ที่ผมบอกครับ 167,324 กิโลครับไมล์แท้นะครับ คันนี้นะฮะ โอเค นี่ครับ หลังคาจะเป็นอย่างนี้นะครับผม ประมาณนี้นะฮะ โอ้เครื่องเงียบกริบเลยครับอย่างกับรถใหม่เลยฮะเจ้าของก็ดูแลดีจริงๆครับเนี่ย เห็นไหมฮะแทบไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลยนะครับคันนี้การันตีครับไม่มีปัญหาความร้อนนะครับไม่ควันนะครับเครื่องแน่นจริงๆครับดูดิ เห็นไหมครับเครื่องเงียบกริบเลยฮะ คันนี้ขับไปไหนใครก็มองอ่ะผมบอกเลยทรงเนี้ยนะครับ หล่อๆครับจบๆนะฮะ นี่นะครับ ย้ำอีกทีครับป้ายทะเบียนมีให้นะครับเอกสารชุดโอนครบนะครับภาษีเต็มนะฮะ สภาพตามนี้เลยนะครับผม สนใจงานติดต่อมานะครับผมที่ 089-980-0909 นะครับเรามีบริการส่งทั่วประเทศนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ